ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เอาพระอุเชนมาทำพิธีแบบนั้น แล้วก็งงเหมือนกันว่าเอามาได้ยังไง ขนาดคนชาวบ้านปกติเนี่ยจะเข้าไปกราบไหว้เนี่ยอาจารย์ยังเข้าไปกราบไหว้ไม่ได้เลย
อาจารย์ก็จะบอกว่าเออใครจะเป็นเจ้าภาพกองผ้าป่าเรากองละสามหมื่นที่เชียงพญาเสร็จเราก็กลับกรุงเทพมาพระที่นั่นโทรมาทวงเงินบอกว่าทางอาจารย์น่ะยังไม่ให้พระ
อุ้ยตายแล้ว คุณบัวรู้จักอาจารย์เชียงมานานยัง
รู้จักตั้งแต่เริ่มจะดังไปออกตอนรายการแฉก็ดูเราก็รู้สึกว่าแบบอยากเชิญมาที่ร้านปรากฏเขามาแล้วเขาก็มาบวงสรวงให้ที่ร้านก็อาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายประทับใจอ่ะหลังจากนั้นนี่ก็เขาให้ทำบุญอะไรก็อ่ะ
ต้องขวา
องค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยเขาจะมีหลายไซส์สามแสนแสนห้าแปดแสนแปด
อย่างเช่นอะไรบ้างฮะ อืม อืม
ห้าหมื่นแต่เราเนี้ยตัวเล็กไงก็ห้าหมื่น
ตัวพระพิฆเนศเนี่ยออกจากวัดใช่ไหม
เขาสร้างเองใช่ไหมหล่อ
เขาสร้างเองคือคุณเองเนี่ยคือเช่าพระพิฆเนศจากอาจารย์เชียงอาจารย์เองก็จะมีการเอาเงินเนี่ยไปให้กับทางวัดเพื่อจะไปสร้างโบสถ์
ถูกมันก็มีเอว่าทำไมต้องโอนเข้าบัญชีตัวเอง แล้วยังไงแล้วเราเขาเราจะรู้รู้ยอดเงินได้ยังไงแต่ว่าบรรดาศิษย์ก็บอกว่าไปให้วัดสามณีเนี่ยน่าจะแค่ล้านกว่าไปประกาศยอดอ่ะมันมัน เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายอดที่รวบรวมมาจากสร้างองค์พ่ออย่างเงี้ยมันมันเยอะกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงเรื่องราวของน้อง
เรารู้จักอาจารย์จากเพื่อนบอกว่าเออตอนนี้เขาไปทำบุญที่ไหนแล้วเราก็ตามไปพอตามเสร็จเราก็เชิญอาจารย์มาที่บ้านมาดูฮวงจุ้ยที่บ้านแล้วตอนนั้นเราก็ติดลบเนาะอาจารย์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดีขึ้นแล้วหลังจากนั้นเออเราก็ดีขึ้นตามที่อาจารย์ทำนายเราเอะใจตอนที่เราไปเชียงพญาอาจารย์ก็จะบอกว่าเออใครจะเป็นเจ้าภาพกองกฐินหรือผ้าป่าเราจำไม่ได้ค่ะมันหลายปีแล้วกองละสามหมื่นที่เชียงพญาเสร็จเราก็กลับกรุงเทพมา
อืม อืม
ผ่านไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หรือยังไงพระที่นั่นโทรมาทวงเงินบอกว่าทางอาจารย์น่ะยังไม่ให้พระที่ออกมาจากอาจารย์เพราะว่าเชิญอาจารย์มาบวงสรวงที่บ้านอาจารย์ไม่เอาเงินอาจารย์บอกว่าเอาไว้เป็น
ก่อนถูก
ขวัญถุงแต่พอเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะบอกว่าให้ร่วมทำบุญเท่านี้เท่านี้คือเราเห็นอาจารย์ทำเรือนพระใช่ไหมคะเราก็เข้าไปติดแอร์ให้ตอนนั้นหมดไปห้าแสนเกือบ
ฮะแต่ทำไฟมันมากกว่าทำบุญอีก
แล้วแต่แกจะขออะไร
อุ้ยตายแล้ว
เมื่อวานเนี่ยผมก็ไปกองปราบก็ไปเจอ เอฟ ซี เราเนี่ยแหละก็เลยได้ได้ยินเต็มสองรูหูว่าเมื่อวานไม่ได้แจ้งความนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมันคือการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมไปแล้ว แสดงว่ามันมีคนแจ้ง
ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วตำรวจเรียกหลักฐานเพิ่มเติมเป็นหลักฐานทั้งเลขบัญชีทั้งวิธีการระดมทุนทั้งอะไรต่างๆ
อืม กี้ก็เป็นคนที่ไปทำบุญกับอาจารย์เชียงเหมือนกัน เป็นคนที่นับถือศรัทธาหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์และก็พระอุเชน ในวันที่กี้ไปในวันนั้นน่าจะเป็นวันสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการที่เอาพระอุเชนมาทำพิธีแบบนั้นนะคะ มีการเขย่า ซึ่งเรามองว่าเป็นวัตถุโบราณ ควรที่จะควรคู่เก็บไว้ในสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็งงเหมือนกันว่าเอามาได้ยังไง
ครับ
ขนาดคนชาวบ้านปกติเนี่ยจะเข้าไปกราบไหว้เนี่ยอาจารย์ยังเข้าไปกราบไหว้ไม่ได้เลยกลัวเสียหายแต่ดูการกระทำแบบนี้สิคะ
อืม
เสียหายไหมอะเนี่ยกอดจูบลูบคลำเลยนะคะมีการดำเนินคดีหรือว่าเอาผิดในเรื่องนี้ไหมคะสรุปแล้วเนี่ยพระอุเชนเนี่ยต้องอยู่ในการดูแลของใครกรมศิลป์หรือเจ้าอาวาสแล้วใครมีอำนาจที่จะเอาวัตถุโบราณเนี่ยเอาออกไปได้ด้วยหรอ
นมัสการครับท่านเจ้าอาวาสครับทำไมพระอาจารย์ถึงยอมที่จะให้ทางฝั่งอาจารย์เชียงเอาพระอุเชนออกจากวัดไปครับ
ครับ เขาบอกว่าเขาอยากจะเชิญพระอุเชนไปทำประกอบพิธีจตุรถีพระคเนศในเรื่องของพระอุเชนต้องทำดูจากกรมศิลปากรเขาจะอนุญาตไหมทำหนังสือเป็นลายลักษณ์ขึ้นไปปรากฏว่าเขาก็เห็นชอบด้วยแต่ว่าก่อนที่จะย้ายไปไหนเขาจะมาตรวจสอบดูว่าลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็เชิญไปแต่ว่าจะไปนานไม่ได้นะไปแค่วันเดียวนะฉันต้องไปด้วยนะ
แล้วกรมศิลป์เขาทราบไหมครับว่านี่มีการไปจูบไปหอมไปทำอะไรกันแบบนี้
เออ
น่าจะไม่ทราบนะสงสัย
แต่ว่าต่อไปนี้พระอุเชนก็จะไม่ได้มีการออกจากวัดอีกแล้วถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ออกจากวัดครับ
สวัสดีครับอาจารย์เชียงป่ะครับ
เออไม่ใช่ครับผมผู้ช่วยอาจารย์ครับ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะฮะในเรื่องของตัวเงินที่มีการให้เช่าพระพิฆเนศแล้วก็มีการนำเงินเนี่ยไปให้กับทางวัดเงินอันนี้ถึงวัดไหม
ครับ มันต้องดูตั้งแต่เจตนาแรกก่อน คือเขาอะรู้หรือเปล่าว่าแต่ละอันที่อาจารย์เอาไปเนี่ยเอาไปไหน เพราะในแต่ละอย่างอะครับมันก็ต้องมีจุดประสงค์หรือเจตจำนง อันนี้มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วครับ ว่าส่วนตัวหรือไม่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนั้นอะผมมันไม่ทราบกับเขาอันเนี้ย
คือหมายความว่าพระพิฆเนศคุณเช่าจากอาจารย์ส่วนอาจารย์จะเอาเงินไปบริจาคหรือไม่บริจาคเป็นมุมของอาจารย์ถูกไหมที่คุณจะบอกโอเค
ประมาณนี้ประมาณนะครับ
แต่ทีนี้ทางนี้ก็บอกว่าเเงินที่มีการไปให้เช่าเนี่ยอาจารย์กลับบอกว่าจะเอาเงินเหล่านี้ไปให้กับทางวัดไอ้ตรงนี้ที่เขาสงสัยว่าให้จริงไหมไอ้ตรงนี้ม่อนมองไง
ก็เอาหลักฐานมาสิ่งที่คุณพูดไม่ได้พูดแค่ลอยๆนะครับแล้วผมก็มีพยานยืนยันตัวตน
อืม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของพระอุเชนอันนี้สำคัญ
ครับ
ที่มาที่ไปคือยังไงกันแน่
ครับ เราไปตั้งแต่ตอนที่พระอุเชนยังอยู่ข้างนอกเราก็ศรัทธาแล้วเราก็รักเวลาเหมือนพวกผมอะครับด้วยความรักที่ผมมีอะเหมือนการกอดพ่อแม่พี่หนุ่มการที่เรากอดพระอุเชนเราเหมือนเติมพลังใจครับเราเชื่อเรื่องพลังงานนี่คือเจตจำนงครับมุมของอาจารย์นะครับที่เป็นภาพที่คุณบอกว่ามันจูบใช่ไหมครับมันตามภาพแหละครับแต่ในส่วนของตรงนั้นอะมันไม่ได้เป็นคำว่าอาจารย์เอาปากลงไปจุ๊บแบบแนบสนิทชิดเชื้อโนครับอาจารย์พูดคำว่าเศรษฐีแล้วก็บอกว่าให้ถ่ายภาพให้ฉันหน่อยสิแค่นี้เหมือนความแสดงความรักขององค์พ่อแต่ในความตรงนั้นนะครับไม่มีใครรู้สึกอยากไปปรามาสในสิ่งที่ตัวเองรักครับที่เหมือนพ่อแม่หรอครับพี่
อืม
ตัวของอาจารย์เชียงเองเนี่ยอาศัยสิทธิ์อะไรที่จะไปกระทำกอดจูบรูปสัมผัส หรือว่ารดน้ำปิดทองในพระอุเชนครับ
ผมตอบแบบนี้ฮะอาจารย์ผมคนนี้เขาไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นที่เหนือใครอะนะครับที่ยึดหลักทำนองคองธรรมแต่สิ่งที่เราทำมันคือความรักที่เราอาจจะใช้คำว่าไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเราไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วครับพี่ถ้าเรารู้เราจะไม่ทำครับ
ครับ
คุณภัทรพงษ์เก่าเงินนะฮะท่านเป็นผอ.สำนักศิลปากรที่สิบสองนครศรีธรรมราช
ผมต้องขอแก้ข่าวนิดหนึ่งว่าในหนังสือเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเราอนุญาตนะครับเราบอกว่าเราไม่
นั่นไง
นั่นไง
ขัดข้องครับผมพระอุเชนเนี่ยเป็นโบราณวัตถุก็อยู่ในความครอบครอง
โบราณวัตถุ
ว้ายตายละ
ของวัดสวนขันพอเวลากรมศิลปากรพิจารณาเห็นว่าโบราณวัตถุชิ้นนี้มีความสำคัญเราก็ไปประกาศขึ้นทะเบียนการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นการคุ้มครองไม่ได้เป็นการครอบครอง
ณตอนนี้มีเหล่าสาธุชนเขารู้สึกไม่สบายใจอย่างเช่นว่ามีบุคคลที่ นำไปแล้วก็เอาไปรดน้งรดน้ำปิดทองซ้ำรวมไปถึงมีการไปจูบเรื่องนี้ท่านมองไงครับ
ถ้าดูความเหมาะสมเนี่ยมันมันคงไม่เหมาะสมเพราะว่าพระอุเชนเนี่ยมีสองลักษณะคือลักษณะแรกเนี่ยท่านเป็นโบราณวัตถุวัตถุโบราณสองถ้าเป็นศาสนวัตถุเป็นทั้งรูปเคารพด้วยนะ
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าติดอยู่แค่เรื่องเดียว ที่อาจารย์คงต้องชี้แจงคือเรื่องของเงินในบัญชีที่บอกว่ารับเงินเข้ามาแล้วก็จะทำบุญออกไปเนี่ยให้ที่วัดไหนวัดไหนวัดไหนบ้างหวังว่าอาจารย์คงจะไม่ได้เอาเงินสด
เส้นเงิน
ไปถวายวัดเหมือนกับทาง
หมอบี
หมอบีนะ